สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Chevrolet optra นะครับ ลูกค้าสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ เวลาเสียบกุญแจนะครับ มิด on หน้าปัดรถนะครับ สังเกตนะครับที่ขอบประตูนะครับ จะมีสัญญาณไฟสีแดงติดค้าง ถ้าไฟแดงติดค้างนะครับ จะทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เนื่องจากติดปัญหาระบบ Immobilizer นะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำตัวของรถรุ่นนี้นะครับ เวลาสตาร์ทนะครับ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนระบบใหม่นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัดระบบ Immo ทิ้งไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการถอดกล่องเครื่องยนต์ออกมาทำการตัดระบบ Immo ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากตัดระบบ Immo ออกนะครับ ตัวไฟสีแดงตัวนี้นะครับ ก็จะดับถาวรเลยนะครับ สามารถสตาร์ทติดทุกรอบนะครับ ทดสอบนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ อย่างอื่นระบบอื่นก็ทำงานปกตินะครับ ไฟสีแดงข้างประตูก็ดับปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ติดปัญหานะครับ รถ Chevrolet optra ตอนเช้าสตาร์ทติดยากนะครับ จะติดง่ายก็ช่วงบ่ายๆ หรือสตาร์ทไม่ติดเลย มีไฟ Security ข้างประตูติดแดงค้างแบบนี้นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้าน สามารถแก้ไขให้เป็นระบบเดิมมี Immo เหมือนเดิม หรือจะตัดระบบ Immo ทิ้งก็ทำได้ทั้งสองระบบนะครับ